สวัสดีครับผมแมงทับภูชาแนลนะฮะไปดูรอบๆอ่าบรรยากาศรอบๆนะฮะเอฟ
กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่
ซี นี่นะครับผมเนาะ
พระปลัดชัยพงศ์
นี่ พี่ชัยชาแนลนะครับผมอ่า
กันตะวีโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ
พี่ต่อเดทีนะฮะ
เพื่อกระทำซึ่งกฐินฐานกิจ
นะฮะนะ
ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
นี่แหละครับผมผมอาจจะมาช้านิดนึงนะฮะ
ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร
อ่านี่ครับผมนี่โรงทานใช่ไหมฮะ
จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
กาแฟนะครับผมเนาะ อ่านะฮะนี่ เอฟ ซี
ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ
อ่า
จงให้สัทธสัญญาณ
เอ่ออายุมีคอลลาเจนนะฮะกาแฟเขาใหญ่นะครับผมเนาะ
สาธุการขึ้นให้พร้อมพร้อมกันเทิน
นี่นะครับ
สาธุ
ครับผม ชิมนะครับผม ครับผม นี่เพื่อสุขภาพนะ เอฟ ซี ขออนุญาตนะฮะ
ให้ลุงได้ประเคน ผ้ารวมทั้งป้าแตนด้วย
โอเคนะฮะรสชาติอร่อยเลยครับ
กรรมการเราก็มาประเคน
ครับตัวนี้นะฮะเอฟ
ซองขาว
ซี นะครับ
ให้กับทาง ครูบาอาจารย์ทุกรูป ที่มาเป็นเนื้อนาบุญให้
ครับ ครับผม
ในวันนี้ แล้วก็ต้อง
ครับเยอะอยู่นะฮะ
ขอบคุณหลายๆท่านเนาะ ที่ได้มาทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ปลูกดอกไม้ร่วมต้น มาสร้างกุศลร่วมกัน
โอเคนะครับผม
ขอให้ชีวิตชีวัน
ผมผมมันหวาน
ของทุกท่าน จงมีแต่ความยินดีปรีดา
นี่ครับ
ไปนาก็ขอให้ร่ำรวย ไปหลังก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆไป ต่างประเทศขอให้มีคนคอยห่วงใย ไปทางภาคใต้ ขอให้มีแต่
ขอบคุณนะครับผม
คนดูแล
ขอบคุณนะครับผมเนาะเอาไปต่อไปนะฮะเนาะ
ชีวิต ของทุกท่าน นะครับพี่น้อง
ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของอ่า
เพราะว่า บุญ เป็นสิ่งที่
อะไรนะ
พุทธเจ้าบอกว่า
อ่ากฐินต้นที่เจ็ดนะครับผมรอบๆนะฮะเนาะ
บุญเป็นสิ่งที่น่าใคร่
ทางเข้านะฮะเอฟซี
น่าพอใจ
นี่นะครับผม
น่าปรารถนา คนมีบุญ
นี่แหละครับเขาเขาทำอะไรกันนะฮะ
ผู้ชายเกิดมา
ต้องเข้าไปดูนะฮะเนาะ
รูปร่าง จะสง่าราศี ผู้หญิงเกิดมามีบุญก็จะเป็นหญิงกัลยาณี
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเนาะ
บุรุษสตรีมีบุญ
<laughs>
จะเป็นคนที่
ครับผม โอ้กินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะเนาะ
มั่งมีสีสุข ตลอดกาล
อ่า
รอ
นี่แหละครับผม
ทางมัคคทายก
นี่เขา กำลัง ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่นะฮะ
จะโม ก็เป็นมัคคทายก
อะไรนะ
จารย์ไม่ใช่อาจารย์
อ๋อ เพิ่งมาเพิ่งมาครับผม
อาจารย์นั้นจะเป็นครูที่โรงเรียนจารย์หมายถึงผู้ที่บวชแล้วได้ขึ้นกองบุญ
มากับเอ่ออะไรนะ อ่า อะไรต้นฮักคุณต้นฮักอ่ะ พี่แดงไม่ได้มาครับ
ทางเราจะเรียกว่าจารย์
อ๋ออ๋อเขายังติดธุระอยู่นะครับผม
แต่ถ้า บวชมา
ใช่นะฮะ
น้อยๆไม่ได้ขึ้นกองบุญเราจะเรียกว่าทิศ
<laughs> ยังพี่กินก๋วยเตี๋ยวยัง
ทิศความหมายแปลว่าบัณฑิต
พี่กินก๋วยเตี๋ยวยังเนี่ย
ถวาย
เหรอฮะ
หมดทุกรูปหรือยังทางมัคทายก
วันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวนะฮะเอฟ ซี
ทั้งหมดแล้ว ก็จะมีการ
อืมนะฮะ
รับพรจากครูบาอาจารย์
น้ำลวกนะ เอฟ ซี นะฮะอ่า
รับพรแล้วก็จะมีการขอขมา
นี่แหละครับผมเนาะ
ขอขมาเสร็จก็จะมีการผูกแขนของลุงพลป้าแตน
อ่า อ่า นะฮะ
ทุกคนรวมทั้งตาชาญด้วย ถ้าพี่น้องเสร็จสบเรียบร้อย
เราไปดูด้านนู้นดีกว่าแล้วอ๋อนะฮะ
ก็จะมีการ รับพรเพราะฉะนั้นเตรียมน้ำหยาดเอาไว้พี่น้อง เตรียมน้ำหยาดเด้อให้พร้อมหมดทุกผู้ทุกคน
นี่นะครับผมเนาะ
ทางวัดพร้อมบอก
ก็
ให้ลุงพล
นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เอฟ ซีอ่า
หนึ่งขัน นี่ให้ป้าแตนบอก ให้ป้าแตนหนึ่งขัน เออเออเออโทษโทษโทษ เป็นให้ตาชาญเนาะ ตาชาญเนี่ยน่ารักจริงๆอ่ะพี่น้องเตรียมตัว
แมงทับพลูแมงทับพลูฮะ ใช่นะฮะ โอเค ฮะ ยังไม่ได้กินเลยนะครับผม
ขอ ขมา ขมา
<laughs>
พร้อมๆกันเนาะ
อ่า
อ่ะให้ป้าแตนจับอันนี้ก็ได้ป้าแตนเอามา เอาแล้วนกมือขึ้น
นี่แหละครับ
หมดจุกุสุคน ให้ตาชาญ ตาชาญก็เป็น มัคทายกอีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง
ดูน่าอร่อยนะฮะพี่
อ่ะพร้อมแล้ว
ใช่ใช่
ตั้งนะโม นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต
เออนี่ฮะ
อะระหะโต สัมมา
ก็บรรยากาศรอบๆก็เป็นอย่างนี้ที่เห็นนะครับผมเนาะ
สัมพุทธัสสะ นะ
บางทีมันก็อาจจะแบบ
โม ตัสสะ
นิดนึงนะครับผมเนาะ
ภะคะวะโต
อ่าฮะอืม
อะระหะ
แดดร้อนกันแล้วก็ต่างคนต่างเข้าร่มกันนะ เอฟ ซี อ่านะตัวนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับผมเนาะ บ้านเปียดนะครับผมหมู่สองนะฮะตอนนี้เราก็อยู่บ้านเปียดหมู่สองที่วัดบ้านเปียดหมู่สองนะฮะ
ว่าตามกายกัมมัง
อ่า
วาจากัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง
อืมครับ
วินาศสันโต โยโทโส โมหะรจิตเต
โอ้
พุทธรัสมิง ปาปะคะโต มายา ขมะทะเม เต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต
เนี่ยบรรยากาศนะครับผมเนาะทำบุญผมอาจจะมาช้านะเอฟ
โยโทโส โมหารจิตเต
ซี
ธัมมรัสมิง ปาปะคะโต มะยา ขมะทะเมพันเต กตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต โยโทโส โมหารจิตเต สังฆรัสมิง ปาปะคะโต มะยา ขมะทะเมพันเตกตังโทสัง สัพพะปาปัง วินาศสันโต บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโทโส บาปเพราะโมโห บาปปุราณกรรม
เบิ้ลพี่อ๋อเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
บาปโบราณกรรม บาปปัจจุบันกรรม บาปที่จำได้ก็ดี บาปที่จำไม่ได้ก็ด
นี่แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยวขายดีนะเอฟ
ี ปมาทาด้วยจิตก็ด
ซีอ่านะครับขายดีขายดีนะฮะ
ี ปมาทาด้วยใจก็ดี ปมาทาด้วย อักขระ พยัญชนะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ดี บาปแต่หลังแสนเท่า บาปแต่เก่าแสนปี
ก็ใครที่ยังไม่ทานข้าวก็มาทานนะ
บาปแต่แรก
เอฟ ซี มีโรงทานอยู่นะฮะเนาะ
แหกแต่ปีนี้ เดือนนี้ ยามนี
อย่าลืมนะค้รับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติด้ตามให้ด้วยนะครับผม
วันนี ขอแต่องค์พระพุทธัง
แมงทับภูชาแนลนะฮะ
องค์พระธัมมัง
ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับผม
องค์พระสัง